สวัสดีครับขอนำทุกท่านมาที่ลอนดอนสเตเดียมครับบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับวันนี้มารับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ
Will you please welcome our visitors Arsenal
เวสต์แฮมดวลกับอาร์เซนอลเป็นคู่ แรกของ
and your Irons,
วันเสาร์ที่
West Ham United.
สิบสองมกราคมครับซึ่งแข่งจริงตามเวลาประเทศไทยก็
West Ham United line up today.
สิบสองนาฬิกา ขออภัยครับเป็น
Number one,
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับช่วงประมาณ
Lucas Fabianski. Number five,
หนึ่งทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ
Pablo Zabaleta.
ก็จะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันในทาง
Number twenty-one,
ช่องบีสปอร์ตหนึ่งครับหมายเลข
Angelo Ogbonna. Number three,
หกเจ็ดหกนะครับผู้เล่นที่น่าจับตามองวันนี้ของฝั่ง
Aaron Cresswell. Number eleven,
เวสต์แฮมเป็นหมายเลขแปดก็คือ
Robert Snodgrass.
เฟลิเป้อันเดอร์สันครับนี่ที่กล้องจับมาครับแล้วก็ส่วนฝั่งของ
Number sixteen, Mark Noble.
อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทางด้านปีแอร์เอเบริกโอบาเมยังนะครับ
Number eight, Felipe Anderson.
ฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ในรายการ
Number seven, Marko Arnautovic. And number nine,
เอฟ เอคัพนะครับโดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมชนะเบอร์มิงแฮมมา
Andy Carroll.
สองศูนย์ ครับส่วนอาร์เซนอลบุกไปชนะแบล็กพูลมาได้ สามประตูต่อศูนย์นะครับ เกมที่ต้องเล่นในบ้านของเวสต์แฮมเนี่ยพวกเขาแข็งแกร่งมากครับในฤดูกาลนี้ครับห้านัดหลังสุดนี้พ่ายไปเพียงนัดเดียวครับรวมทุกรายการของเวสต์แฮมนะครับ แต่ว่าต้องมาเจอกับอาร์เซนอลซึ่งถือว่ากลับมาเรียกความมั่นใจ ได้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ก็เวสต์แฮมเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่สิบครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนัดมียี่สิบแปดคะแนนครับส่วนอาร์เซนอล อยู่ที่ห้าครับยี่สิบเอ็ดนัดมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนครับมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งเวสต์แฮมครับ ประตูเป็นลูคัสฟาเบนสกี้ครับกองหลังมีปาโบซาบาเลตาอิซาดิยอฟครับอันเจโลออกบอนนาอารอนเครสเวลครับแดนกลางมีโรเบิร์ตนอตการ์ดครับมาร์คโนเบิลเดแคนไรส์ฟิลิเป้อันเดอร์สันแล้วก็หน้าคู่เป็นแอนดี้แคโรกับมาโกอา นาโตวิชครับ
Thank you. Enjoy the game.
ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลครับประตูเป็นปีเตอร์เช็คครับกองหลังมีชโคดันมุสตาฟีโซคราติส โรลองกอสเซลนี่ครับส่วนแดนกลางมีเอลลี่เมดเลนไนครับลูคัสตอเรล่ากานิชากาเซอัตโคลาซินัสครับแนวรุกเป็นโอบาเมยังคู่กับอเล็กซิโวบี้แล้วก็หน้าเป้าเป็นอเลซองลากาเซตครับเกมเริ่มแล้วครับที่ลอนดอนสเตเดียมบ้านของเวสต์แฮมครับเจ้าบ้านได้เขี่ยเริ่มก่อนครับบอลอยู่ที่มาร์คโนเบิลให้มาที่สนอตกาสขึ้นมา ซาบาเลต้า ไหลเข้ากลางครับที่โนเบิลให้ทุกช่องมาสวยครับอานาโตวิชโดนบีบต้องจ่ายออกมาทางขวาแล้วก็เปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับเข้ามือของปีเตอร์เช็ครับได้แล้วก็เปิดบอลมาที่กลางสนามครับเจอเวสต์แฮมหม่งดักได้แล้วบอลที่แอนดี้แคโรครับ อันเดอร์สัน พาไปทางซ้าย จ่ายย้อนกลับมาครับอารอนเครสเซลได้เปิดเข้ามาแล้วก็วอลเล่ด้วยซ้ายโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากอานาโตวิชครับโอ้โหวอลเล่ด้วยซ้ายสุดสวยเลยครับนำเร็วมากครับเจ้าบ้านเวสต์แฮม โอ้โหเล่นในบ้านนี่แกร่งเหมือนกันครับ โอ้เปิดเข้ามา วอลเล่ด้วยซ้ายครับสวยงามครับโอ้โหประกบไม่ดีครับ ดูรองกอสเซลนี่พลาดเลยครับให้ อาร์นาโตวิชได้ วอลเล่เต็มข้อจังหวะนี้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหนำเร็วมากครับเวสต์แฮม เกมน่าจะสนุกแล้วครับอาร์เซนอลมา ใช้แนวรับสามตำแหน่งนะครับแผนการยืนเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับแต่ว่าตอนนี้โดนก่อนครับอาร์เซนอล
Goal for West Ham United.
โอ้ลูกทีมของเปเยกินี่ครับ
Number seven,
ถือว่า
Marko Arnautovic.
สตาร์ทได้ดีครับในช่วงเริ่มเกมไม่กี่นาทีครับ เอาก็มาดูว่าอาร์เซนอลจะเล่นเกมทวงคืนได้เร็วแค่ไหนครับอีโวบี้โยกมาช่วยทางซ้ายให้มาที่โคลาซินัสกระชากมาครับเงยหน้ามองแล้วก็เปิดมา จังหวะนี้เปิดมาไม่ดีครับบอลเบาไปไม่ถึงโอบาเมยัง อาดิแคโรก็มาแล้วจังหวะสวนกลับของเวสต์แฮมบ้าง ดียอฟครับวางข้ามมาจะใช้ บอลวางยาวมากดดันแนวรับของอาร์เซนอลแต่ก็ พอไม่ได้ผลนี้เปลี่ยนเป็นใช้ต่อบอลสั้นครับโจมตีทางขวาเราทุช่องมาสวยครับอาร์นาโตวิชผู้ทำประตูแรก เปิดพุ่งมาแล้ว เข้ามือของปีเตอร์เช็คครับ รับได้ เปิดด้วยซ้ายออกมาครับ จังหวะนี้ไม่แม่นโดนเวสต์แฮมกดดันต่อเนื่องมาร์คโนเบิลเราจะลองยิงไกลกลายเป็นฉลับมาเข้าทางอาเดสันเสาแรกแล้วก็โอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับ แอนดี้แคโรโออาร์เซนอลช็อตไปดื้อๆเลยครับ แนวรับนะครับ ยิงข้อผิดพลาดเยอะแล้วดูครับเวสต์แฮมจู่โจมด้วยลูกครอสเข้ามาอีกแล้วครับสองประตูของ เวสต์แฮมครับจากสองกองหน้านะครับคนละประตูไปแล้วครับโมงเข้าไปเสาแรกครับ โอ้แอนดี้แคโรครับ สกอร์แบบนี้แฟนๆอาร์เซนอลจะกดเราหรือเปล่าครับไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับภาคบรรยายอย่างเดียวครับ โอ้นาทีที่สิบห้าครับ สองศูนย์ ครับเวสต์แฮมเจ้าบ้าน เป็นเกมไม่ง่ายเลยสำหรับอาร์เซนอลนะครับ
Goal for West Ham United. Number nine, Andy Carroll.
แม้จะเทียบดูจากสถิติเนี่ยอาจจะสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยแต่ว่าพักหลังๆนี่ทุกรายการในบ้านนี่เล่นแข็งแกร่งมากครับสำหรับเวสต์แฮมเรามาต่อครับออกมาทางขวาสน็อตกราสต้องย้อนมาครับ ปาโบซาบาเลต้ามียกมือขอแล้วโคลาซินัสดักได้ โอ้เจอ pressing เร็วก็ขึ้นเกมลำบากครับอาร์เซนอลต้องแก้ไขมาครับที่โคลาซินัส ไหลเข้ากลางที่ เมดแลนไนส์ครับทำเกมขึ้นมาบ้างโอบามายัง ซ้ายครับขยับช่วยโคลาซินัสกระชากมาแล้วก็ลองเปิดแล้วก็ แถวสองมีเก็บได้เมดแลนไนส์สับขาแล้วก็โอ้โหจะจ่ายยังติดอยู่ เปิดขึ้นหน้ามาครับเคลียร์เอาชัวร์ปลอดภัยไว้ก่อนครับฝั่งของเวสต์แฮมเราเป็นอาร์เซนอลดักได้ ลูคัสตอเรล่าครับ เมดแลนไนส์เข้ากลางครับชาก้าเห็นซ้ายโคลาซินัสจังหวะนี้เปิดจังหวะเดียวไม่จับแล้วโอ้โหมงมาคริสเวลครับ โอ้จะมงตั้งเข้าไปข้างในก็ สนอสการ์ดครับมา ดักไว้ได้แล้วจังหวะนี้อาร์เซนอล ไปซิ่งกดดันครับบีบแย่งบอลมาได้เร็วขึ้นครับลูคัสโซเรล่าต้องเร่งครับอาร์เซนอล แต่เข้ากลางลากาเซต เวสต์แฮมถอยไปตั้งรับดูครับยืนเช็คลายไว้ลาคาเซตให้มาโอบาเมยังซ้ายซ้ายแล้วยิงในเสาแรกโอ้โห ตัดสินใจยิงครับเพื่อนไม่มีใครอยู่ในกรอบเขตโทษครับโอบาเมยังหลุดมาต้องลองวัดใจเลยครับโอ้โหดูแนวรับของเวสต์แฮมครับ อยู่กันใน บริเวณหน้ากรอบประตูเต็มไปหมดเลยครับเป็นเตะมุมของ อาร์เซนอลกาดิชาก้า เปิดเข้ามาครับจังหวะนี้โขกออกมาได้ครับมาร์คโนเบิลแล้วเมดเลนไนจะพยายามรีบมง สกัดก่อนเกือบจะเสียท่า <laughs> ให้กับอดิเคโดครับอาร์เซนอลลุยต่อ เมดเลนไนมาที่ลูคัสโซเลล่าชิงกับโอบาเมยัง เจอซ้อนสอง ยังไม่ได้ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษเลยครับ ถ้าไปดูสถิติเนี่ยเวสต์แฮมสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยครับเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมนี่ก็พ่ายไปหนึ่งต่อสามครับแต่ว่าตอนนี้นำอยู่ สองประตูต่อศูนย์ครับโอบาเมยังไหลมาอีโวบีแตะมาแถวสองได้จริงฉลับเข้าทางแล้วโอ้โหยิงลากาเซต โอ้ฟอร์เมนสกี้ครับยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลยครับแหมบอลมาตรงตัวเขาครับยังรับได้แล้วอาร์เซนอลยังบุกต่อ ลากาเซตให้มาโอบาเมยังย้อนมาเมดนายโอบาเมยังได้จริงโอ้โห ติดบล็อกของเดียฟหรือเปล่า เดี๋ยวดูครับว่าหรือว่าโดนเจ้าตัวออกไปเองครับ อือหือแยกขามา บล็อกลูกยิงของโอบาเมยังไว้ได้ครับ โอ้โห ยังไล่ตีตื้นมาไม่ได้อาร์เซนอลยังลุยต่อครับกาดิชาก้า นาทีที่สามสิบหกครับเตะมุมของอาร์เซนอล ชาก้า จะเลือกยังไงครับมีขยับมาหลอกจะเล่นสั้นแล้วเปิดมา บอลมงสกัดออกมาไกลครับคอสเซนี่ ลูคัสตอเดล่าให้มาตรงกลางแล้วดูอเล็กซิววิพลิกสวยแล้วลาคาเซตได้จริงโอ้โหยังติดบล็อกอยู่ โอ้ประตูแรก เร่งครับอาร์เซนอลตอนนี้โคลาซินัสโอ้โหเข้าซ้ายแล้วก็จะเปิดสน็อตกราสครับสไลด์ดักไว้ได้เป็นเตะมุมของอาร์เซนอลครับบุกหนักนะครับตอนนี้ โอ้ดูพื้นที่ของ ลากาเซตครับ พยายาม จะเข้าไปโจมตีในกรอบเขตโทษแต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับหาช่องยิงลำบากมากเปิดมาใหม่ครับวันนี้จะ <laughs> ยังมงสกัดออกมาได้ครับเวสต์แฮมแล้วทิ้งอานาโตวิชไว้คนเดียว อานาโตวิชต้องย้อนมาครับเดกันไรซิ่งกับอันเดอร์สัน เดแคนไรส์ครับเครสเวลดูชิปบอลให้ไปทางซ้ายครับอาร์เดสัน ยังพยายามจะล็อกไม่ผ่านมุสตาฟี่อยู่โอ้โหแข็งแกร่งครับมุสตาฟี่ เมลไนส์ เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับของครึ่งแรกครับที่ลอนดอนสเตเดียมครับอาร์เซนอลยังตามอยู่ครับ ศูนย์ต่อสองโค
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes
ลาซินัสแตะให้แล้วชาก้าจับยาวนะครับ
added time.
สนอตกราส เล่นกับซาบาเลต้า เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการจ่ายบอลครับส่วนมิดฟิลด์ของ เวสต์แฮมกับอาร์เซนอลนะครับแม่นยำมากกว่ากันเล็กน้อยครับเป็นฝั่งของเวสต์แฮมที่ทำได้ดีกว่านะครับความแม่นยำ แล้วก็ จบครึ่งเวลาแรกไปครับสี่สิบห้านาทีก็เป็นเจ้าบ้านครับโอ้นำอาร์เซนอลอยู่ สองประตูต่อศูนย์ครับ จากสองประตูของมาโกอานาโตวิชกับแอนดี้แคโรนะครับทำคนละประตูครับให้ เจ้าบ้านนำอยู่สองต่อศูนย์ครับ อาจจะเป็นสกอร์ที่ช็อกแฟนๆอาร์เซนอลอยู่ พอสมควรนะครับกับสกอร์ที่เกิดขึ้นใน FIFA สิบเก้า ครับเราก็ไม่สามารถควบคุมสกอร์แบบนี้ได้ครับยังไงก็รับชมก็ลอง คิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่คือ ประตูแรกก็มาเร็วมากครับโอ้ของอานาโตวิชครับวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายครับ โอ้โหโดนเต็มๆหน้าแข้งเลยครับ ปีเตอร์เช็คก็ พุ่งเซฟไม่ทันนะครับบอลมาแบบนี้ครับมันสมบูรณ์แบบนะครับถือว่าเป็นการจบสกอร์ที่เฉียบคมมากของอานาโตวิชแล้วก็ ลูกครอสอีกแล้วนะครับจากด้านข้างครับวันนี้โดนจู่โจมบ่อยครับ แล้วก็เป็นแอนดี้แคโรครับโฉบมามุงเข้าเสาแรกไปนะครับ โอ้โหกลายเป็น อาร์เซนอลที่ช็อตไปช่วงสิบหกนาทีแรกแต่ก็อาร์เซนอลครับพอตั้งเกมได้ก็พยายามโจมตีครับ หาจังหวะจบสกอร์ได้จากโอบาเมยังครับแต่ก็โอ้โห ต้องชมการเซฟของฟาเบนสกี้ครับ วันนี้ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งถูกจุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสยิงของโอบาเมยังครับถูกบล็อกไว้ได้ครับโดยอิซาดิยอฟนะครับ จบครึ่งแรกที่ลอนดอนสเตเดียมครับเจ้าบ้านนำอยู่สองต่อศูนย์ครับเดี๋ยวรับชมต่อใน ครึ่งเวลาหลังครับ เอาละครับสัญญาณมาแล้วครับที่ลอนดอนสเตเดียมเกมครึ่งหลังเริ่มนะครับอย่าลืมครับวันนี้คู่นี้เป็นคู่แรกนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับทางช่องบีสปอร์ตหนึ่งนะครับแล้วก็คู่ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นไบรตันกับลิเวอร์พูลเลยครับเพื่อนๆก็ รอรับชมกันด้วยครับคู่ลิเวอร์พูลเราทำให้แล้วเรามาดูจังหวะนี้ครับ เมลเลนไนส์ไม่เลือกเปิดก็โดนโฉบมาแย่งไปได้ครับอันเดอร์สัน เปิดขึ้นหน้ามาแล้วมงตั้งไม่ถึงแอนดี้แคโรครับโอ้โหดูการถ่ายบอลวันนี้ของอาร์เซนอลลำบากนะครับ ดูเวสต์แฮมครับแดนกลางนี่มีอยู่เยอะเลยครับแผน สี่ สี่ สอง นี่จัดการแนวรุกอาร์เซนอลไว้อยู่หมัดครับในช่วงครึ่งแรก โอบามายยังครับพามาเองเจอขวางไว้สองต้องถอยมาครับกาดิชาก้าชาก้าไปล็อกแล้วเสียจังหวะเลยครับโดนสวนแล้ว แอนดี้แคโรครับเล่นชิงมาอานาโตวิชให้ไปทางขวาครับที่ซาบาเลต้า พามาเองนะครับเติมเกมขึ้นมาแล้วเลือกอานาโตวิชแล้วเปิดเข้ามาอีกแล้วครับโอ้โหลูกครอส มันย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยนะครับอาร์ดี้แคโรก็เติมสูงไปเข้าไปลึกครับบอลเลยย้อนเข้าไปหน่อยนะครับ เมเลไนส์ ให้ที่อีโวบี้ครับ โอ้ขึ้นเกมลำบากครับอาร์เซนอลวันนี้ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ พอแดนกลางนี่เจอ แพ็คคนละตำแหน่งเลยครับผู้เล่นของเวสต์แฮมช่วยกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเมเดนายสเปิร์ดโอ้โห ผู้เล่นที่สำคัญก็มีการบาดเจ็บด้วยนะครับอย่างเพดิกพิชยานแล้วก็เมซุตโอซิลครับอาร์เซนอล จำต้องจัดทัพขัดตาหน่อยครับในบางตำแหน่งนะครับ กาดิชาก้าครับ แต่ชื่อชั้นผู้เล่นก็ยังถือว่า มีความ ดูดีกว่ามากชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ยังตามอยู่ครับศูนย์ต่อสอง เนเบิล ดูโอ้โหจุช่องมาซ้ายครับวันนี้เด่นเหลือเกินครับอาเดสันเปิดเข้ามาอีกแล้วมงออกมาได้แล้วเป็น เดคแคนไลท์ซับเก็บได้ไหลมาติดโดนมุสซาฟีดักไว้ได้ครับโซกาติส ไหลมาที่ชาก้าโอ้ตัวนี้ต้องหวังลุ้น ตีตื้นขึ้นมาสักประตูให้ได้เร็วที่สุดครับอาร์เซนอล โคลาซินัส ชาก้า ลากาเซตโอ้ดูต้องขยับช่วยต่ำเลยครับลากาเซต ลูคัสซอเรล่าครับเลือกมาเมเลนายติด ดูครับช่วยกันดีมากครับวันนี้แนวรับของเวสต์แฮมอาเดสันนะครับ เป็นมิดฟิลด์ริมเส้นตัวรุกแล้วก็ช่วยเกมรับด้วย อาดิคาโดไปกลับมาครับแล้วเดแคนไรส์เลือกมาคาโรโอ้โห ไม่ให้อานาโตวิชหนึ่งจังหวะแล้วดูครับอานาโตวิชบังแล้ว เดแคนไรส์บอกมาทางขวาสนอตกราสครับย้อนมาซาบาเลต้า ไหลมาสนอตกราสเปิดติดกานิชาก้าครับ โอ้โห กอเซลนี่โซกาติส อาร์เซนอลขึ้นเกมไม่ได้เลยครับวันนี้เจาะลำบากนะครับบอลไปไม่ถึงทั้ง ลากาเซสแล้วก็โอบาเมยังด้วยนะครับ อัดครับจังหวะนี้ทางซ้ายโกลาซินัสครับได้เปิดเข้ามาแล้ว เกี่ยวไม่ถึงครับ โอ้เข้าไปในกรอบได้ เปิดเข้ามาใหม่ครับจังหวะนี้โอ้โหติดออกบาน่า วันนี้แนวรับยังไม่พลาดครับเวสต์แฮม อาร์ดี้แคโรครับ เปิดขึ้นหน้ามาโอ้โหอานาโตวิชเจอชาก้า โฉบเข้ามาถึงบอลได้ก่อนนะครับอาร์เซนอลยังลุยต่อครับถามว่าครองบอลเยอะกว่าไหมเยอะกว่าครับแต่ว่าจังหวะจบสกอร์ ในพื้นที่สุดท้ายแทบไม่มีโอกาสเลยครับอาร์เซนอลลูคัส ซอเรล่าครับ ลาคาเซตนี่ครับต่อไปต่อมาไม่มีช่องให้ยิงก็ เวลาก็หมดไปเรื่อยๆครับลูคัส ซอเรล่า หมุนวนหาเพื่อนนะครับ อยู่หน้ากรอบโอ้โหเวสต์แฮมอยู่กันเยอะเลยครับดูครับถอยลงมารับแน่นแล้วไหลมาแล้วได้จริงก็ยังติดบล็อกอยู่ครับโอ้โห ดีออฟต้องคืนมาฟาเบสกี้ครับหัวยาวขึ้นมาโอ้วินัยเกมรับเวสต์แฮมวันนี้ทำได้ดีมากเลยครับ มาร์คโนเบิล ย้อนคืนกลับมาใหม่ครับ อานาโตวิชครับ ไหลมาทางขวาโอกาสสนอตการ์ดล็อกผ่านจังหวะแรก ติดโกลาซินัสครับ ยังเป็น
Substitution for West Ham United, coming off the pitch,
โอ้โหเวสต์แฮมครับ
number sixteen,
เปลี่ยน
Mark Noble. Coming onto the pitch,
ตัวผู้เล่นครับส่งเปโดโอเบียงลงมาแทนมาร์คโนเบิลแล้วก
number fourteen, Pedro Obiang.
็ อาร์เซนอลครับ เปลี่ยนอารอนแรมซี่ลงมาแทนลูคัสตอเรล่าครับ เปโดโอเบียงให้กับซาบาเลต้าแล้วเปิดเข้ามาใหม่จังหวะนี้ <laughs> มูซาฟี่ครับโอ้ยังมงได้ก่อนถึงอันเดอร์สันครับเมเลนไน ลากาแซดครับ โอ้เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับอาร์เซนอล ดูกับเจาะไม่ได้ครับวันนี้แผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอาร์เซนอลครับ
Please give a round of applause for today's man of the match,
โคลาซินัส ดูครับ ถอยไปรับแน่นแล้วครับเวสต์แฮม
number three,
โคลาซินัส
Aaron Cresswell.
หาช่องเจาะมาที่โอบาเมยัง ชาก้าอาครับช่องนี้ลาคาแซดเลือกแล้วก็ได้ยิงโอ้โหซ้ายก็ ยิงเบาไปหมดเลยครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
โอกาส มาแต่ ก็ทำไม่ ได้ครับอาร์เซนอล อาณาจุดไทยมาเป็นอันนี้เคโลครับจะให้กับอานาโตวิชเมื่อสักครู่ ทดเวลาสองนาทีครับ ฝั่งเวสต์แฮมครับเปลี่ยนครับ ลูคัสเปเรสครับแทนทางด้าน แอนดี้แคโรนะครับ ก็ข้าเวลาไปแล้วครับฝั่งของเวสต์แฮม เฟลิเป้อันเดอร์สัน เราดูจังหวะนี้ครับลูคัสได้ยิงก็โอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหสกอร์นี้ครับ เวสต์แฮมทำได้นะครับใน FIFA สิบเก้า ครับ โอ้ช็อกแฟนๆอาร์เซนอลเลยครับ อาจจะปิดจ็อบชัดเจนครับเวสต์แฮม โอ้โหปีเตอร์เช็ควันนี้โดนยับเลยครับ ดูครับ สำรองนะครับลูคัสเปเรสยิง สมบูรณ์แบบครับ ไม่ฉลับครับลอดขามาด้วยครับโอ้โห เป็นมูซาฟี่ครับล็อกไม่ทันครับ สามศูนย์ ครับเป็นสกอร์ที่อาจจะดูเหลือเชื่อสำหรับแฟนๆอาร์เซนอลครับแต่ว่าฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ครบเก้าสิบนาทีแล้วก็รวมทดเจ็บไปแล้วด้วยครับ สามศูนย์ ครับเวสต์แฮม แล้วก็จบเกมนี้ไปครับใน FIFA สิบเก้า นะครับระบบ เอ ไอ ดวลกันครับเป็น เวสต์แฮมที่เอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สามประตูต่อศูนย์ครับของจริงจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่ทราบสกอร์ครับไว้ไปชมกันใหม่ใน ช่วงที่เตะค่ำคืนวันนี้ครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง beIN Sport หนึ่ง หมายเลข หกเจ็ดหกนะครับเวสต์แฮมกับอาร์เซนอลครับสำหรับวันนี้ก็มีข้อผิดพลาดอย่างไรที่เกิดขึ้นซึ่งมีแน่นอนครับแอดมินก็ต้องขออภัย แฟนๆทางเวสต์แฮมแล้วก็อาร์เซนอลด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีเรียสกับเรื่องสกอร์แล้วก็ผลการแข่งขันครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์นี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมสวัสดีครับ